สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาทำข้าวต้มกุ้งแสนอร่อยแบบง่ายๆ ทำตามได้เลย วันนี้แม่ผึ้งก็จะใช้กุ้ง 8-10 ตัว ทาน 2 ท่านกำลังพอดี ส่วนน้ำซุปเราก็จะใช้หัวกุ้งแล้วก็เปลือกกุ้งที่แกะค่ะใส่ลงไปก็จะหอมอร่อยมากๆเลย กระเทียมพริกไทยรากผักชี เกลือนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ขณะที่รอน้ำซุปเดือดนะจ๊ะ เราก็มาทำกระเทียมเจียวหอมๆกัน แม่ผึ้งก็จะใช้กระเทียมสับค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะ เจียวจนหอมกระเทียมเริ่มเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยจ้ะ น้ำซุปข้าวต้มกุ้งเดือดพอดีเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีสวยด้วย มีมันกุ้งที่ออกมาจากหัวกุ้งด้วย นี่ค่ะแม่ผึ้งก็จะช้อนนะคะ เอาฟองออกก็จะได้เป็นน้ำซุปใสๆแบบนี้จ้า ตักเอาหัวกุ้งนะคะ แล้วก็เปลือกกุ้งที่เราต้มเอาไว้ออกมาจ้ะ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะ จะเป็นซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ชิมรสตามความชอบเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วแม่ผึ้งก็นำข้าวสวยนะคะ ที่หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป วันนี้ทำสำหรับทาน 2 ท่านนะจ๊ะ วิธีนี้รับรองได้เลยค่ะว่าข้าวจะไม่อืดแล้วก็เป็นเม็ดสวยด้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะจ๊ะ แม่ผึ้งจะใส่กุ้งลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อกุ้งเด้ง สีสวยแล้วก็น่าทาน ไม่หดแล้วก็ไม่เละด้วยนะคะ เมื่อข้าวต้มเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวต้มกุ้งร้อนๆนะคะ ที่ทุกคนรอคอย โรยด้วยกระเทียมเจียวใหม่ๆนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งน่าทานที่สุดเลยค่ะ ต้นหอมผักชีสักนิดนึง สีสวยแจ่มไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูข้าวต้มกุ้งแสนอร่อยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง ทุกท่านสามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยนะจ๊ะ กุ้งเด้งน่าหม่ำมากๆเลยจ้า ถ้าทุกท่านชอบนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วรับชมเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆอีกมากมายเลยจ้า